สนับสนุนโดย เซเว่น อีเลฟเว่น Butter Bear เพื่อนที่หิวใจใกล้ๆคุณ
กลายเป็นสมรภูมิการแข่งขันของบริษัทเอกชนต่างๆทั่วโลกเลยนะคะเพราะว่ามันมีธุรกิจที่เกี่ยวข้องมากมายอย่างเช่นธุรกิจการบริการจรวดขนส่งดาวเทียมบริการอินเทอร์เน็ตดาวเทียมความเร็วสูงนะคะแล้วก็ยังมีธุรกิจการท่องเที่ยวในอวกาศอีกด้วยวันนี้คุณนิวจะพาไปเจาะลึกกันหน่อยนะคะว่าธุรกิจในอวกาศนี่นะคะมันมีมูลค่ามากมายมหาศาลขนาดไหนเชิญเลยค่ะ
ครับผมโอมหาศาลจริงๆนะครับเราก็ต้องบอกว่าในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมานี้ อุตสาหกรรมนี้คึกคักเป็นอย่างมากนะครับเนื่องจากว่าการพัฒนาและการมาของบริษัทหนึ่งที่มีชื่อว่า SpaceX นั่นเองนะครับถูกต้องแล้วล่ะครับบริษัทนี้ของท่านที่ปรึกษาอีลอน มัสก์นะครับ SpaceX มีส่วนช่วยในการเร่งให้อุตสาหกรรมนี้เติบโตได้อย่างไรบ้างมาดูกันเลยครับ แต่ว่าก่อนอื่นนะครับขอพาคุณผู้ชมและพี่ลิซ่านะครับมาดูภาพรวมนะตัวเลขของอุตสาหกรรมนี้ก่อนเลยนะครับว่าเติบโตอย่างไรบ้างนะครับมีข้อมูลจาก World Economic Forum นะครับที่สะท้อนถึงมูลค่าอุตสาหกรรมอวกาศนะครับอย่างในปี สองพันสิบ เนี่ยนะครับมูลค่าของอุตสาหกรรมนี้จะอยู่ที่ประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับเป็นตัวเลขที่สูงแล้วนะครับแต่ว่าเมื่อถัดมานะครับสิบสาม ปีนะ ปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยจากตัวเลข สองแสน กระโดดมาเป็น หกแสน หกแสนหกหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐครับแล้วคาดการมองไปข้างหน้านะครับในปี สองพันสามสิบ นะจากหลักแสนจะเป็นหลักล้านนะครับจะขึ้นไปแตะถึงหนึ่งล้านแปดแสนล้านดอลลาร์สหรัฐเป็นหลักล้านล้านดอลลาร์เลยนั่นเองนะครับนั่นแปลว่ามันมีอัตราการเติบโตที่สวยงามมากเลยนะครับเฉลี่ยแล้วก็คือปีละ เก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ ปัจจัยอะไรครับทำให้มันเติบโตแบบนี้ก็ต้องยกผลประโยชน์นี้นะครับหรือว่ายกเครดิตนี้นะให้กับการมาของ SpaceX นั่นเองนะครับเพราะว่า SpaceX สามารถที่จะพัฒนาเทคโนโลยีตัวหนึ่งก็คือจรวดที่ส่งไปแล้วนำกลับมาใช้ใหม่ได้มันดีอย่างไรมันดีต่อเรื่องของต้นทุนแล้วก็การที่จะส่งเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยไปนะครับมันก็มีต้นทุนที่ลดน้อยลงก็สามารถทำได้บ่อยครั้งขึ้นนะครับแล้วก็ถี่ขึ้นรวมไปถึงสามารถที่จะเรียนรู้จากการปล่อยแต่ละครั้งได้ดีเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับ การมาของจรวดที่นำกลับมาใช้ใหม่ได้นะครับมีการนำไปใช้ในปี สองพันสิบห้า ดังนั้นจะเห็นได้เลยนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ถึงปี สองพัน เนี่ยมูลค่าหรือว่าต้นทุนในการส่งสัมภาระต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่งดาวเทียมไปในห้วงอวกาศเนี่ยจะมีต้นทุนตัวเลขอยู่สูงถึงประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อกิโลกรัมนะครับแต่เมื่อมี SpaceX ได้พัฒนาจรวดที่นำกลับมาใช้ใหม่ได้นี้ทำให้ต้นทุนจากหลักหมื่นลดเหลือเพียงแค่หลักพันนะครับ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ต่อกิโลกรัม และเมื่อมองไปข้างหน้านะนอกเหนือจาก SpaceX แล้วก็มีการแข่งขันจากหลากหลายชาตินะครับอย่างจีนด้วยคิดว่าการแข่งขันในการพัฒนาเทคโนโลยีนี้จะนำไปสู่ตัวเลขของต้นทุนที่ลดต่ำลงอีกนะครับมีแนวโน้มว่าอีก สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยจากตัวเลขหลักพันนะจะเหลือหลักร้อยแล้วล่ะครับห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อกิโลกรัมนั่นเองนี่คือปัจจัยที่หนึ่ง ปัจจัยที่สองก็คือมีเรื่องของการท่องเที่ยวอวกาศด้วยนั่นเองครับคุณผู้ชมครับโอ้ฝันเป็นจริงนะใครหลายคนเนี่ยต้องการที่จะไปดูให้เห็นกับตาว่าอุ๊ยถ้ามองจากนอกโลกแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรใช่ไหมครับในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยก็มูลค่าการท่องเที่ยวอวกาศเนี่ยสูงถึง สองหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วจริงๆคนทั่วไปคุณผู้ชมเองที่สนใจสามารถที่จะซื้อตั๋วนะครับแล้วก็เดินทางไปท่องอวกาศได้ด้วยนะครับมีหลากหลายบริษัทเลยที่เขาให้บริการอย่าง สี่สิบ คนเนี่ยก็มีการซื้อบัตรโดยสารที่จะไปกับ Blue Origin แล้วก็ Virgin Galactic แล้วนะครับซึ่งบัตรค่าโดยสารเนี่ยก็น่าสนใจนะครับตัวเลขกลมๆนะครับอยู่ที่ประมาณ สิบ ล้านบาทนะใครสนใจก็เก็บตังค์ไปเที่ยวไปไปดูบรรยากาศนอกโลกกันละกันนะครับนั่นคือปัจจัยที่หนึ่งและสองนะครับที่ทำให้อุตสาหกรรมอวกาศนั้นเติบโตอย่างรวดเร็วในช่วงที่ผ่านมา นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของดาวเทียมด้วยนะครับที่จะเป็นการส่งอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงนั่นเองนะครับอินเทอร์เน็ตดาวเทียมความเร็วสูง อย่างในปี สองพันสิบ เนี่ยนะครับก็จะเห็นว่ามี เก้าร้อยห้าสิบแปด ดวงด้วยกัน แล้วก็จากความต้องการที่เพิ่มมากขึ้นประโยชน์ที่ใช้ได้เพิ่มมากขึ้นเนี่ยก็มีการส่งขึ้นไปเรื่อยๆครับนะสิบสาม ปีถัดมาในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยมีถึง เจ็ดพันห้าร้อยหกสิบ ดวงด้วยกันนั่นเองนะครับเพราะว่ามันต้องตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคนะบอร์ดแบนด์นะสำหรับผู้บริโภคแล้วก็เรื่องของอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงนี่นะครับจากดาวเทียมก็นำมาใช้ในหลากหลายอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นการเกษตรการพยากรณ์อากาศเรื่องการบินการเดินเรือการทหารและการสำรวจโลกซึ่งการสำรวจโลกนี่ก็สำคัญนะครับเพราะว่า เอ ไอ ก็เข้ามามีส่วนช่วยในการประมวลผลแล้วก็สามารถนำไปใช้ได้ในหลากหลายอุตสาหกรรมอย่างบ้านเราก็มีการส่งดาวเทียมนะครับ ธีออส สอง เนี่ยขึ้นไปใช้ในภารกิจในการสำรวจโลกอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าให้เครดิตต่อเลยนะครับสำหรับ SpaceX ครับ Starlink ครับเป็นดาวเทียมความเร็วสูงนะครับเป็นอินเทอร์เน็ตดาวเทียมความเร็วสูงของอีลอน มัสก์เนี่ยที่เขาส่งไปนะก็เห็นได้เลยว่าโอ้โหโกยรายได้เป็นกอบเป็นกำครับมีการคาดการณ์ว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับมีรายได้เข้ามาเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วก็ในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยคาดการรายได้ต่อเนื่องเลยนะครับเติบโตเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วก็คาดว่ามีจำนวนดาวเทียมที่ถูกส่งไปเนี่ยภายใต้การนำของ SpaceX เนี่ยมากถึง เจ็ดพัน ดวงด้วยกันนะครับแปลว่าตอนนี้เนี่ยมีดาวเทียมที่ให้บริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงบนอวกาศแล้วเนี่ยนะครับที่ส่งถูกส่งไปจากโลกเนี่ยเป็นหมื่นดวงเลยทีเดียวนั่นเองนะครับก็แน่นอนมันก็สอดคล้องกับความต้องการของผู้บริโภคที่มีเพิ่มมากขึ้นใช้อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงให้ทันใจกันนะครับสัญญาณเอ่อเรื่องของสัญญาการทหารของสหรัฐที่ทำไว้นะครับแล้วก็บทบาทของ เอ ไอ ที่มีส่วนร่วมในเรื่องนี้ด้วยนั่นเองครับ มองโลกแล้วมามองเรากันหน่อยนะครับโหโลกเขาพัฒนาไปมากมายไทยเราล่ะมีส่วนร่วมกับเขาหรือไม่คำตอบก็คือมีนะครับน่าภาคภูมิใจเหมือนกันนะครับที่ประเทศไทยของเรานั้นในปี สองพันยี่สิบสี่ ครับมีความร่วมมือพัฒนาโครงการสถานี วิจัยบนดวงจันทร์นะครับที่มีชื่อว่า ไอ แอล อาร์ เอส นะครับหรือ International Lunar Research Station นั่นเองครับซึ่งเราก็มุ่งมั่นพัฒนานะครับทั้งเรื่องของอุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆนะเราต้องการจะผลิตดาวเทียมภายในประเทศ ซึ่งเราก็มีการผลิตแล้วก็พัฒนาชิ้นส่วนบางอย่างเนี่ยที่สร้างแล้วก็ทำโดยผู้ประกอบการชาวไทยนะครับอย่างเช่นชิ้นส่วนดาวเทียมของ Theos สอง เอ นั่นเอง ตอนนี้ก็พยายามที่จะพัฒนาทั้งเรื่องของคนและเทคโนโลยี วางรากฐานให้เราเป็นศูนย์ประกอบแล้วก็ทดสอบดาวเทียม รวมไปถึงส่งเสริมการพัฒนากำลังคนนะต่อยอดการพัฒนาอุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องนั่นเองนะครับจะเห็นได้เลยว่ามีโอกาสมากมายครับอยู่ในห้วงอวกาศนะครับ ทั้งการสำรวจเพื่อหาคนนะครับเพื่อเพื่อหาดาวดวงใหม่ให้คนเราเนี่ยไปอาศัยอยู่ แล้วก็โอกาสของเศรษฐกิจอวกาศที่ฉายภาพให้เห็นแล้วนะครับว่ามีมูลค่ามหาศาลมีผลต่อเศรษฐกิจและธุรกิจของหลากหลายประเทศเลย จึงไม่แปลกใจนะครับว่าวันนี้เนี่ยหลากหลายชาติเลยพยายามที่จะแข่งขันพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อยืนหนึ่งในอุตสาหกรรมอวกาศให้ได้ครับพี่ลิซ่าและคุณผู้ชมครับ
ค่ะขอบคุณคุณนิวนะคะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN News ข่าวเที่ยงนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายครับ